ครับเหลี่ยมนี้นะครับ ชิตภูพานครับแลกข้ามฟรีกับผลไม้นะครับ ค่ายสแกงามนะครับ หรือว่าค่ายเพิ่มทรัพย์นะครับโรเจอร์
ถ้าถ้าเหลือแล้วเอาไป ครับแล้วแต่นั่นแหละมื้ออื่นเขาไปสมุทรบ่เนี่ย
กีฬาพร้อมศูนย์ต่อหนึ่ง
เรียบอื่นก็มี
สกอร์ศูนย์ต่อหนึ่งครับชิตภูพานตามอยู่นะครับ
เออ
ดูครับ
มื้ออื่นไปตีใกล้
ขึ้นมาหยอดโอ้โหหยอดต่ำเกินไปนะครับ
ได้แต้ม
เหลี่ยมนี้ครับชิตภูพานเคยแพ้มาแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม
วันนี้เปลี่ยนตัวยกมาเป็นน้องเอ็กซ์นะครับ
ต่อหนึ่ง
เป็นพม่าน้องเอ็กซ์นะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับโอ้โหยกไม่เข้าครับ
ได้แต้ม กีฬาพร้อมสองต่อหนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับ ยกขึ้นมา ออกแล้วเกี่ยวครับชิตภูพาน โอ้โห
เปลี่ยนส่ง
จังหวะสองนะครับ
กีฬาพร้อมหนึ่งต่อสอง
หนึ่งต่อสองน้องเอ็กซ์ยกขึ้นมาเอาแมวจับได้ครับดูผลไม้ ตีหัวสองเท่ากันครับ
กีฬาพร้อมสองต่อสอง
สองต่อสองครับ โอ้เตะวืดครับลูกนี้เป็นแต้มของสแกงามครับ
กีฬาพร้อมสามต่อสอง
สามต่อสองดูครับน้องเอ็กซ์ยกมา
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนส่งสองต่อสามครับ เกมเสิร์ฟชิตภูพานครับ แมวยก โอ้หยอดครับ
เปลี่ยนส่งกีฬาพร้อมสามต่อสอง
สามต่อสองครับผลไม้เสิร์ฟชิดมุดเอาหัวครับน้องเอ็กซ์ยกมา ล้นนะครับ
อ่าเปลี่ยนส่ง
ฝ่าผลไม้ครับ
สองต่อสาม
สองต่อสามครับ ชิตภูพานตัดหน้าขวาครับห่างแล้วครับ โอ้โหยืนเตะครับ
เปลี่ยนส่ง กีฬาพร้อม
เปลี่ยนทรงนะครับสามต่อสองชิดภูพานครับ
สามต่อสอง
โอ้โห ยกเข้าหัวครับตรงนี้ ไปครับ ขึ้นอีกหนึ่งแต้มครับค่ายเพิ่มทรัพย์ครับสี่ต่อสองครับ จุดผู้ไป น้องเอ็กซ์ดันมา โอ้ย แก้เอาหัวครับ โอ้ย ลูกนี้ โอ
ได้แต้ม
้ย ชิดไม่ยอมเตะครับ ขยับไปห้าต่อสองครับ
เป็นส่งสองต่อห้า
สองต่อห้าครับ ชิดภูพานครับ เจาะมาที่ผลไม้ครับ ดูพี่แมว
เป็นส่ง
รูปเกมก็ยังดูเป็นรองอยู่ครับฝั่งโน้นนะครับแม่เลือกตัวยกมาครับ
กีฬาพร้อมห้าต่อสอง
ห้าต่อสองครับ ยกมา
เป็นส่ง
เตะไม่เหลือครับอาทักทายโมนาอีกครั้งนะครับ สวัสดีคุณบัวกันด้วยนะครับ สกอร์ตอนนี้ครับชิดภูพานตามอยู่นะครับสองต่อห้าเปลี่ยนตัวยกมาใหม่ครับ
กีฬาพร้อม สองต่อห้า
วันนี้ครับ ใช้บริการน้องเอ็กซ์นะครับพม่าเอ็กซ์นะครับ
เป็นส่ง
สามต่อร้อยเดียว
กีฬาพร้อม
ร้อยเดียวสาม
ห้าต่อสอง
ห้าต่อสองเขี่ยได้ครับลูกนี้
เป็นส่ง
อือหือ
กีฬาพร้อมสองต่อห้า
สองต่อห้าครับจี้มาที่ผลไม้ครับดูพี่แมวห่างนิดนึง โอ้โห
เป็นส่ง
ลูกทำแกหลากหลายครับ
กีฬาพร้อมห้าต่อสอง
เปิดหัวครับ เล่นเองครับ โอ้โห ยังไงตักรองเท้า ยังแก้ไขไปก่อนครับน้องน้องเอ็กซ์ลูกนี้ครับชุดขึ้นไปสูงสูงๆอีกก็เตะไม่เหลือครับ
เป็นส่ง
อืมล็อกไว้ได้ครับ
สองต่อห้า
สองต่อห้าครับน้องเอ็กซ์ไปเสิร์ฟบ้างครับ ปั่นมาครับผลไม้เปิดหัวครับดูพี่แมวยกถอยหลังครับตีหัวแก้ไป ออกหลังครับเอาแล้วครับ
น้องแมวได้แต้ม
ขยับแต้มเสียทีนะครับสามต่อห้าครับ
กีฬาพร้อมสามต่อห้า
เสิร์ฟแล้วได้แต้มเลยน้องเอ็กซ์ปั่นมาอีกครับออกหลังครับมา
น้องแมวเป็นส่ง
ลูกมันไม่เข้าสกรูเท่าไหร่ครับ ห้าต่อสามครับ เอ็กเปิดหัวครับ ยกไปยกสวยครับเคลียร์หนีครับสามต่อห้าครับน้องเอ็กปั่นมาหน้ากว่าโอ้โหเกือบข้ามแล้ว
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนส่งครับ
กีฬาพร้อมห้าต่อสอง
ห้าต่อสามครับผลไม้ไล่ไปที่ชิดภูพาน เอ็กยกได้ครับลูกนี้
เปลี่ยนส่งต่อห้า
เอาชิดภูพานครับกลับไปเสิร์ฟครับสามต่อห้าครับโป่งมาหลังครับพี่แมวยกลูกนี้สวยครับ
เปลี่ยนส่ง
ห้าต่อสามครับ จุดผู้บ้างครับมาเอ็กยกสวยครับ
เปลี่ยนส่งพร้อมสามต่อห้า
สามต่อห้าครับ ชิดหยอดบ้างครับ
ได้แต้ม
อือหือลูกมันทัดเน็ตก่อนครับ เอาครับ ได้แต้มครับไล่ออกมาครับสี่ต่อห้าครับ
กีฬาพร้อม
ชิดภูพานี่ชอบตามครับ เอาราคารองนะครับ
สี่ต่อห้า
สี่ต่อห้าครับ เข้าชอบพลิกเน็ตอีกแล้วครับมีแมวมีแมวเพิ่มซับโอ้โหเข้ามา อือหือยืนเตะครับเปลี่ยนทรงครับ
กีฬาพร้อมห้าต่อสี่
ห้าต่อสี่นะครับ โอ้โหยังไง ชิดภูพาน โอ้โหแปลกแอบมา พี่แมว ยืน โอ้โห
กีฬาเปลี่ยนข้างเลยครับ
ถ้ายืนเตะนี่ครับ ไม่รู้จะไปทางไหนครับ เปลี่ยนฝั่งนะครับหกแต้มนะครับ เอาครับมาอยู่ฝั่งนี้ครับน้องเอ็กซ์ใส่เสื้อสีส้มครับวันนี้ ราคาก็ขยับไปเรื่อยนะครับ
กีฬาพร้อมครับ
เอาครับเสิร์ฟต่อครับผลไม้
หกต่อสี่
หกต่อสี่ครับ จุดผู้มาเปิดครับดูน้องเอ็กซ์ยกเลขสี่ครับ หยอด
เปลี่ยนส่ง
อืมมาครับล้นมาครับเสียนะครับ เปลี่ยนส่งครับสี่ต่อหกครับ ชิดภูพานหมาผลไม้เปิด โอ้โห ยกดีเหลือเกินครับ
เปลี่ยนส่งกีฬาพร้อม
อุ้มไว้เราเนี่ยอุ้มไว้เราเดียว
หก ต่อสี่
เอาอุ้มไว้ผมรวด
หกต่อสี่ครับ เอ็กยกสวยครับ
เป็นส่ง
ไปอัดตัวไปเลยครับอัดทักทายน้องนิวนะครับ
อย่าเข้ามาแก่เลยลุงนี่แม่แก่ก็คือพี่ปูนี่แม่ง
เอาครับเอ็กมาเสิร์ฟบ้างครับ
กีฬาพร้อม สี่ต่อหก
สี่ต่อหกครับ ผลไม้ไปไหนเปิดไปหลัง โอ้ยแมวยังทันครับ โอ้ตามถึงครับ
เป็นส่ง
มันล้นได้ มันผมละ
หกต่อสี่
มันใกล้ถึงลำห้อนละมันต้องนิ่งถึงตายแล้วนะ
หกต่อสี่ครับผลไม้ปั่นมาครับ ชิดเปิดหัวดูเปิดมาข้างหลังอีกแล้วครับโอ้น้องเอ็ก
เอานิ่งไรเขานิ่งไร
แต่ยอดครับ
เป็นส่ง
โอ้ชิตภูพานครับเปิดลูกเปิดไปข้างหลังอีกแล้วครับ
เนี่ยปวดท้องปวดฟันเลยแมว เอายาบ่เดี๋ยวไม้
สี่ต่อหกครับ
ท่าน
ไปหาผลไม้ครับ
แต่พุทธมณฑล
อ้าวเตะพลาดแล้วครับลูกนี้ ขยับอีกหนึ่งแต้มครับชิตภูพานครับ ขยับมาครับเป็นห้าต่อหกครับ
ห้าต่อหก
ลูกเสิร์ฟใส่รหัสโอ้โหไม่ถึงเนสเลยครับ
เป็นส่ง
เนี่ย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 สามสอง
ต่อห้า
หกต่อห้าครับ เอ็กครับจับหนึ่งสองโอ้เขี่ยได้ครับ
เป็นส่ง
นิดหนึ่งครับโดนครับ อืมเปลี่ยนส่งครับ
ราคาเจ้าเสมอบ่ต้องต่อหรอก
หลังเท้าวันนั้นใครชนะครับแหมครับ
กีฬาพร้อม
น้องนิวกลับไปอยู่
ห้าต่อหก
แถวบ้านหรือว่ายังไงครับไม่มาแถวนี้แล้ว ยังไง โอ้โหลูกทำหลากหลายเหลือเกินครับผลไม้เพิ่มทรัพย์ครับ
สามสองสามสองสามสอง
กีฬาพร้อม
ลองไหมสามสองสามสอง
หกต่อห้า
หกต่อห้าครับ ชิตภูพานเปิด โอ้เอ็กครับเอาเกี่ยวได้ครับพี่แมว โอ้ยเมื่อกี้อื้อหือดักทางถูกแล้วน้องเอ็กไม่อยู่
เป็น
สามผมไม่มีใครเอาเนาะสามสองร้องแล้วสามสองเขาหยุดแล้วเขาหยุดหมดแล้วคุณต้องไปเอามัน
อ่าเตะเข้าไปเต็มแปรเลยครับ
ถ้าเขาร้องเขาจะโอ้ย
หนีออกไปครับเจ็ดต่อห้า
ผมรู้แล้วผมเข้าใจรู้พี่
กีฬาพร้อม เจ็ดต่อห้า
ปั่นมาหาชิดก็เปิดโอ้ครับยกเลขสี่แล้วครับน้องเอ็กโอ้โหติดเกี่ยวอีกแล้วครับอ่า
เป็นส่ง กีฬาพร้อมห้าต่อเจ็ด
ครูปาล์มกับสมุยนะครับครูปาล์มกับสมุยก็ครูปาล์มศูนย์แต้มนะครับ
ตัวดีเป็นส่ง
สิบสองต่อศูนย์นะครับครูปาล์มนะครับ สมุยนี่เตะบ่อยกว่านะครับ ช่วงเช้ามืดนะครับ สมุยครับ หลังเท้าล่างนะครับ ต้องถึงน้องนิวแล้วครับ
ต่อห้า
สมุยต้องหาคนมาปราบแล้วครับน้องเอกยกไปยังไงเตะดีครับ
เป็นส่ง
ยอมได้ไงต้องลองก่อนน้องนิวนะครับ
กีฬาพร้อมห้าต่อเจ็ด
ห้าต่อเจ็ดครับชินพันธ์รอชมเปรมบ้านไผ่
แล้วก็เอาเป็นส่ง
เตะคู่ไหนครับบอลนี่คู่ในรายการน่าจะหมดคู่นี้ครับ เปรมบ้านไผ่ก็
กีฬาพร้อม
ยังไม่เห็นใส่รองเท้านะครับ
ต่อห้า
ไม่รู้ว่าเหลี่ยมลงตัวหรือเปล่าอุ๊ยเดี๋ยวดูอีกทีครับอ๋อใส่รองเท้าแล้วนะครับ แต่ยังไม่เห็นวอร์มนะครับ ยังนั่งอยู่หลังกรรมการนะครับ พี่ตู่ยังซ้อมอยู่สนามหรือเปล่าครับพี่ตู่นะครับ
กีฬาพร้อม ห้าต่อเจ็ด
ห้าต่อเจ็ดครับ ชิตภูพาน โอ้โห
บอดี้ได้แต้ม
ไล่มาเป็นหกต่อเจ็ดครับ
เส้นสองนะครับ เส้นสองชี้ลงหกต่อเจ็ด
หกต่อเจ็ดครับ ชิตภูพานไปใหม่ครับพี่แมว ยกก็ดีครับทำก็ดีครับพี่แมว
เป็นส่ง
เจ็ดต่อหกครับ เสิร์ฟมาเปิดหัวครับชิดดูครับ เปิดลูกไม่นิ่งครับชิตภูพานนะครับ
เป็นส่ง
อยากเดี่ยวกับพี่ชอปเปอร์ โอ้โห พี่ชอปเปอร์ขนาดตัดสินยังงึงงึงักเลยครับ <laughs> อย่าเอาแกไปเดี่ยวเลยครับ เจ็บข้อเท้าครับวันนี้ไม่ได้ซ้อมครับโอ้หายไวๆครับพี่ตู่ครับ หายให้ทันวันพุธนะครับ
กีฬาพร้อม หกต่อเจ็ด
หกต่อเจ็ดครับ โอ้โหเปิด แมวยกมาสวยครับ โอ้โห
เป็นส่ง
ยกดีเหลือเกินครับ พี่แมวเพิ่มทรัพย์ครับ มงแพ้น้องต้นเอาเงินไปแล้วนะครับ คู่ที่แล้วนะครับ
กีฬาพร้อมเจ็ดต่อหก
มิงกระบ้าครับทักทายเพื่อนบ้านเรานะครับ โอ้โหพลิกเน็ตโอ้โห
ได้แต้ม
ดวงก็ดีนะครับทำก็ดีนะครับ ชิตภูพานี่เป็นเป็นเหลี่ยมแก้มือนะครับ เปลี่ยนตัวยกมานะครับ วันนี้นะครับ จะแก้มือสำเร็จหรือเปล่านะครับรอดูน้องเอ็กซ์ครับยก หยอดอีกแล้วนะครับ พี่แมว ตีหัว
ได้แต้ม
โอ้โห เตะไม่ทันครับชิตภูพานบอกนะครับทักทายคุณวรรณภพนะครับ
ต่อหก
เก้าต่อหกครับ ปั่นมาครับ
บอดี้ได้แต้ม
ก็น้องเอ็กก้มหลบครับ เช็คผิดนะครับ เอาละครับน้องเอ็กเช็คผิดนะครับ ผิดพลาดครับ
พอเรื่องตีตัวไหนก็ไม่นั่น
หนีออกไปหนึ่งแต้มครับสิบต่อหกครับ เพิ่มทรัพย์ครับ
ไปอยู่ไอ้ไอ้นั่นน่ะ
ต้องกู้กรุงศรีคืนนะครับ เซตที่แล้วโดนไปแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม
เห็นบ่กูจะไม่อ่อนไอ้จริงที่นี่มันเข้าไปโรงเรียนมัน
สิบ
ไปที่นางพอฟัง
ต่อหก
มันไม่มันไม่ค่อยฟัง
โยงหลังมาดูน้องเอ็กดันต่ำครับ
บอลออกได้แต้ม
เริ่มเซแล้วครับน้องเอ็กนะครับ ขึ้นแท่นเลยครับ เพิ่มซับนะครับ
บ่ได้ถือเขาไว้ดิบ่ถือไว้ดิ
เอาครับจะล็อกได้หรือเปล่าครับแมตช์พอยต์ครั้งแรกครับ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
เกมเสิร์ฟผลไม้เพิ่มทรัพย์ครับ
สิบเอ็ดต่อหก
11 ต่อ 6 ครับหยอดมาครับเอ็กเปิดหัว ยังอยู่ครับ
เปลี่ยนส่ง
น้องเอ็กนี่ก็ ขัดขัดเขินเขินๆนะครับ เพราะว่าไม่ใช่คู่หูกันนะครับ
กีฬาพร้อม
มันอยู่ในอาวาสของพ่อแม่นะ
หก ต่อสิบเอ็ด
อาวุธเนาะมันยอมรับอยู่มันบ่ได้ดูแลมันมันเคารพได้ไง
หกต่อสิบเอ็ดครับ
เปลี่ยนส่ง
ฟา
เปลี่ยนส่งครับ
วฟาวครับ
นักกีฬาแต้มเดียวเกมสิบเอ็ดต่อหก
สิบเอ็ดต่อหกครับ มาที่น้องเอครับ โอ้ยกไปไหนครับเป๋นิดนึงครับ โอ้
เปลี่ยนส่ง
โหยิ่งโดนว่าครับยิ่งเป๋แล้วน้องเอกนะครับ
ปีใหม่ก็ชนะเลยพร้อมดีเนาะ
ต่อสิบเอ็ด
น้องเอกเสิร์ฟบ้างครับหกต่อสิบเอ็ดยังไงพี่แมว โอ้โหเหนียวเหลือเกินครับ
บอลออกได้แต้ม
เตะออกไปเองนะครับ ขยับแต้มครับเจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ
กีฬาพร้อมเจ็ดต่อสิบเอ็ด
ปั่นไปพี่แมว โยกมาไหลมาครับสวย
เปลี่ยนส่ง
ลูกทำครับง่ายเหลือเกินครับ
ต่อเจ็ด
สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ ปั่นมา โอ้ไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนส่ง กีฬาพร้อมเจ็ดต่อสิบเอ็ด
ดูน้องเอกบ้างครับเจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ ปั่นไปหาผลไม้ครับพี่แมวโรยมาสวยครับ โอ้โหจากหลังเท้าชิดภูพาน
ได้แต้ม
เป็นแต้มของชิดภูพานครับ หยอดต่อหน้าครับสวัสดีพี่เกดด้วยนะครับ
กีฬาพร้อมแปดต่อสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดครับ เปิดหัวครับพี่แมว ยืนเตะครับ
เปลี่ยนส่ง
พอยกห่างก็ยืนเตะครับ
สิบเอ็ด
แมตช์พอยต์อีกครั้งครับสิบเอ็ดต่อแปดครับ
ต่อแปด
ชิดภูพานเปิดหัวครับอ่ายังเปิดเข้าหน้าขวาอย่างงี้ยกง่ายหน่อยครับ โอ้โห
เปลี่ยนส่ง
ยังอยู่ครับ เอาครับชิดภูพานครับเสิร์ฟเองบ้างครับ
นักกีฬาพร้อม
แปดต่อสิบเอ็ดครับ
แปดต่อสิบเอ็ด
โอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนส่ง
เสียโอกาสไปครับ
กีฬาพร้อมสิบเอ็ดต่อแปด
สิบเอ็ดต่อแปดผลไม้ปั่นมาหาน้องเอครับอ่าครับจับเองยกเองสวยกว่าครับ โอ้โห
เปลี่ยนส่ง
แหมแล้วรอชิดภูพานเปิดดี เปิด เปิดซ้ายไปขวาครับ
กีฬาพร้อมแปด
ทักทายหนุ่มบางพลีนะครับ
แปดต่อสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดครับ ใส่รหัสไปหาพี่แมวครับ เปิดหัวง่ายๆครับโหลยมาครับ ผลไม้ขย่มด้วยเขียว ลั่นไปครับ มาใหม่ครับดาบสองขย่มอีกติดเกี่ยวอีก โอ้โหเอาพี่แมวดาบสามขย่มหยอด เอกตักรองเท้า ไม่ทันครับเสียดายโอ้แม่น้องเอครับเกาะด้วยหลังเท้าปิ้นออกข้างไปครับ สายโกงเข้าไหมครับ เห็นแวบๆอยู่
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
ไม่เห็นแล้วครับคู่ต่อไปใครครับแอดครับ เป็นคู่นอกรายการครับ
สิบเอ็ด ต่อแปด
ไม่แน่ใจว่าเป็นเปรมบ้านไผ่เลยหรือเปล่าครับ แต่ไม่เห็นวอร์มนะครับ ไม่รู้ว่าใครลงคิวไว้ก่อนนะครับ หน้าซ้ายครับดูน้องเอ็กซ์โอ้โหเฮ้ยติดส้นครับ ยกต่ำ
เก้
โอ
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
ยยกต่ำครับ ชิดภูพานนี่เปิดเข้าเลขสี่น้องเอ็กซ์นะครับ เอาครับก็ย้ำชัยไปอีกครั้งครับ พี่แมวกับผลไม้เพิ่มทรัพย์ครับเอาชนะไปนะครับ